ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับทางช่องทาง RID Report นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตมารายงานสถานการณ์น้ำนะครับณปัจจุบันครับ เรามีปริมาณน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับซึ่งดูแลโดยกรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ทั้งสามสิบห้าแห่งนะครับณปัจจุบันครับเรามีปริมาณน้ำรวมกันทั้งหมดที่ประมาณเกือบเกือบ หกหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรครับหรือคิดเป็นประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นน้ำที่สามารถใช้การได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นปริมาณน้ำได้เท่ากับประมาณ สามหมื่นห้าพันหกร้อย กว่าล้านลูกบาศก์เมตรครับ ในสัปดาห์นี้เองครับก็จะมีสถานการณ์เขื่อนนะครับซึ่งมี เกณฑ์อยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยอยู่หนึ่งแห่งครับนั่นก็คือเขื่อนลำตะคองนะครับซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การเก็บกักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยนะครับ อย่างไรก็ตามครับทางกรมชลประทานเองเนี่ยก็จะได้ประสานไปที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับหากกรณีสภาพอากาศ สภาพฟ้าฝนเอื้ออำนวยนะครับต่อการจัดทำฝนเทียมเนี่ย ก็จะให้ทางกรมฝนหลวงเนี่ยทำฝนเทียมเพื่อจะมาเติม น้ำในอ่างลำตะคองนะครับ ซึ่งคาดการณ์นะครับว่าปีนี้อ่างเก็บน้ำลำตะคองก็อาจจะมี น้ำเพื่อใช้ในกิจการเพื่อการอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะครับในส่วนของการเพาะปลูกนะครับก็คงจะต้องงดไว้ก่อนนะครับสำหรับปีนี้นะครับ สำหรับสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นตอนกลางของประเทศก็คือลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองนะครับ ซึ่งในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะมี ปริมาณน้ำ ที่มาจากเขื่อนหลักนะครับเขื่อนน้ำต้นทุนอยู่สี่เขื่อนก็คือเขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับณปัจจุบันครับทั้งสี่เขื่อนเนี่ยปีปริมาณน้ำใช้การรวมกันที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเศษครับก็จะมากกว่าปีที่แล้วนะครับประมาณทัก สามพันหนึ่งร้อย ล้าน ถามว่าสถานการณ์เขื่อนเจ้าพระยาปีนี้เป็นอย่างไรก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำดีมากครับ เกษตรกรสามารถเพาะปลูกพืชฤดูแล้งไปตามแผนที่กรมชลประทานกำหนดไว้นะครับณปัจจุบันครับการบริหารจัดการน้ำนะครับเราเข้าสู่ในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ครับ ทั้งนี้ครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับได้มีการกำหนด นโยบายเพื่อรองรับฤดูแล้งในปีนี้นะครับโดยในปีนี้เองครับมีการกำหนดมาตรการต่างๆไว้ถึงแปดมาตรการนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่น มาตรการที่หนึ่งนะครับเรื่องของการคาดการณ์และการป้องกันพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำครับมาตรการที่สองครับเรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตรพร้อมทั้งมีการปฏิบัติการเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำหากสภาพภูมิอากาศเอื้ออำนวยนะครับ สำหรับมาตรการที่สามครับก็คือเรื่องของการกำหนด แผนการจัดสรรน้ำและก็พื้นที่เพาะปลูกพืชฤดูแล้งนะครับ มาตรการที่สี่ครับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้น้ำการประหยัดน้ำรวมถึงการลดการสูญเสียน้ำในทุกภาคส่วนนะครับ สำหรับมาตรการที่ห้าครับคือการเฝ้าระวังและการแก้ไขคุณภาพน้ำนะครับซึ่งในช่วงฤดูแล้งนี้เองเนี่ยลุ่มน้ำในจังหวัดในตอนกลางของประเทศครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำท่าจีนลุ่มน้ำแม่กลองลุ่มน้ำเจ้าพระยา รวมถึงลุ่มน้ำบางปะกงเองครับก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำหรือเรื่องความเค็มครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะต้องเฝ้าระวังกันนะครับ ในส่วนของมาตรการที่หกก็คือเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการบริหารจัดการน้ำทั้งของในส่วนของชุมชนเองหรือองค์กรผู้ใช้น้ำนะครับ รวมถึงการสร้างการรับรู้การประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำให้ประชาชนเกษตรกรผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆได้รับรู้สถานการณ์นะครับ มาตรการสุดท้ายครับเรื่องของการติดตามและประเมินผล ผลการดำเนินงานครับซึ่งในส่วนนี้เองครับกรมชลประทานได้มีการประชุมนะครับคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการนำมาตรการทั้งแปดของสำนักงานทรัพยากรแห่งชาติไปปฏิบัติตามนะครับ ในส่วนของฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด ครับในปีนี้เองนะครับ ทางกรมชลประทานเนี่ยได้มีการวางแผนจัดสรรน้ำนะครับเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆอาทิเช่นเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับการรักษาระบบนิเวศการผลักไล่น้ำเสียน้ำเค็มนะครับรวมถึงการทำเกษตรกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมนะครับ โดยในปีนี้เองครับทั้งประเทศนะครับกรมชลประทานได้วางแผนการเพาะปลูกข้าวนาปรังไว้นะครับทั้งประเทศอยู่ที่ประมาณสิบล้านไร่เศษนะครับของทั้งประเทศในส่วนของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับมีการวางแผนเพาะปลูกข้าวไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่เจ็ด ล้านไร่นะครับ ทั้งนี้ครับกรมชลประทานเองนะครับขอยืนยันนะครับว่าแผนที่กรมชลประทานวางแผนไว้ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆหรือน้ำเพื่อใช้ในการเพาะปลูกข้าวนาปรังนะครับยืนยันอย่างแน่นอนครับว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอใช้นะครับเพื่อให้เกษตรกรนะครับสามารถที่จะเพาะปลูกนะครับได้ตามแผนที่ตัวเองวางไว้แล้วก็ สามารถที่จะเพิ่มรายได้ของเกษตรกรนะครับ